หยอดกระปุกปันน้ำใจ อาจารย์ศุภวรรณ กรีนและกลุ่มลูกศิษย์ที่ได้จัดตั้งโครงการหยอดกระปุก เพื่อนำน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ มาเผื่อแพร่ให้ท่านที่ทำงานหนักแต่มีรายได้น้อย พร้อมให้ท่านรับรู้ว่า อาจารย์ศุภวรรณและลูกศิษย์เห็นคุณค่าและประโยชน์ในงานที่พวกท่านกำลังทำให้แก่สังคม ของขวัญชิ้นนี้เพื่อสร้างรอยยิ้ม และให้กำลังใจแก่ท่าน หากมีโอกาสขอเชิญชวนท่านไปเข้าอบรมกับอาจารย์ศุภวรรณ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อาจารย์ยินดีเสมอที่จะมีโอกาสพบและพูดคุยกับท่าน กรุณาติดต่อคุณทราย ชมรมพาตัวใจกลับบ้าน ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หรือ เฟซบุ๊ก Supawan Green ขอเชิญทุกท่านร่วมสละทรัพย์ตามกำลังเข้าร่วมโครงการหยอดกระปุกปันน้ำใจ บัญชีโครงการหยอดกระปุก หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง เก้า เจ็ด ชื่อบัญชี นางศุภวรรณ กรีน ธนาคารกรุงเทพ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ buy me a coffee dot com ตามลิงก์ใน description ใต้วิดีโอนี้ ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือของอาจารย์ศุภวรรณ กรีน ได้ทั้งแบบฟรี และแบบสั่งซื้อ ดาวน์โหลดชิ้นงานดิจิทัลต่างๆของทางสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน และสมัครเข้าร่วมอบรม หรือร่วมกิจกรรมต่างๆของทางสถาบัน และยังสามารถร่วมเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือน หรือรายปี ผ่านทางช่อง YouTube หรือ buy me a coffee dot com หรือหากท่านใดต้องการเลี้ยงกาแฟอาจารย์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่าน buy me a coffee dot com เช่นกัน ขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสถาบันพาตัวใจกลับบ้านแห่งนี้